สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ IG นะคะ ผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามค่ะ และมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือใครนะคะที่ไม่มีสมาชิกนะคะ มาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนได้เลยค่ะ และกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะ พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊กช่องนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ 2 ช่องนี้แล้วกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail นะคะ ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลย ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ ทางแถบซ้ายมือค่ะ หมวดหมู่นะคะ ของเราจะเลือกเป็นบริการ Instagram นะคะ เพราะเราจะเป็นเพิ่มไลค์นะคะ แล้วก็เป็นบริการ 491 4931 นะคะ นี่เลย หรือจะใส่ที่ช่องค้นหาข้างบนได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นรายละเอียดค่ะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า IG ตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกโพสต์ที่จะทำการเพิ่มยอดไลค์นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการคัดลอกนะคะ ต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะ ถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะจำนวนยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ปริมาณค่ะ ก็คือจำนวนผู้ติดตามนะคะ เราจะปั๊มอยู่ที่ 20 ผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้ 20 ไลค์นะคะ ขออภัยนะคะ นี่นะคะ ถูกใจเรามี 303 นะคะ แล้วกดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ นี่นะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ 5% นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอด แล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะ นี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินค่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ IG นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์ค่ะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ